สวัสดีครับนานาทุกท่าน มาครับกับ คลิปรีวิวคันอีกหนึ่งคัน คันอะไรมาเต้น คันนี้ติดปากหน่อยนะคันอะไรครับนาเต้นลอกอะไรครับนาเต้น รอบนี้ก็อยู่กับเจ้านี่ครับ คันของอาเบียกาซู Hornet Stinger Plus Abugarcia ครับ Hornet Stinger เนี่ยเป็นซีรีส์หนึ่งของอาบูนะที่ทำคันออกมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นคันท่อนเดียว คันแบบ4ท่อนหรือว่าคันแบบ Hornet Stinger Color ก็มีนะครับซึ่งเป็นคันแบบคันสีสีคันลายพรางทหาร เยอะครับคันอาบูเนี่ยซีรีส์แม่งยิบย่อยย้อมแหยมหยุมหยิมเหมือนลอกเลยครับ แต่ก็เป็นซีรีส์หนึ่งซีรีส์ที่คันเขาดีจริงนะถ้านานาไปสังเกตตามบ่อกระพงบุฟเฟ่ พวกเนี้ยน้าจะเจอคนถือคัน Hornet Stinger กับคัน Rapala Black Thundos เยอะมากๆถ้าน้าสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหรือคนงบเยอะหน่อยก็จะไปถือพวก คัน G Conquest หรือว่าจะไป Street Sky Ray เลยเบาๆเคาะมันๆแต่ Hornet Stinger เนี่ยผมกล้าพูดว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายกระพงบุฟเฟ่ที่ถือกันเยอะมากเพราะว่าเป็นคันที่ ให้เซนส์ที่ดีแล้วก็ละเอียดแล้วคันก็ไม่ได้น้ำหนักมากมายอะไรเลย กับราคาที่ไม่ได้สูงมากเกินไปมือหนึ่งในไทยเนี่ยถ้าเจอของนะครับก็หาได้อยู่ประมาณ 4,000 นิดๆนะ 4,400 4,500 แล้วแต่ว่าจะหาได้ที่เรทไหนส่วนตัวนี้ที่ผมหยิบมารีวิว จะเป็น เจ้า Hornet Stinger Plus ตัวที่เป็น Nano Carbon แล้วเป็นคันซีรีส์2ของ Hornet ตัวนี้จะเป็นคัน6ฟุต7ท่อนเดียวนะครับ เวทจะเป็นเวทแบบ X เลย 10-30 BB นี่ย่อมาจาก Big Bait ตัวนี้จะเขียนไว้ว่ารับประกัน3ปี แล้วก็จะมีรายละเอียดการใช้ไว้6ฟุต7นิ้ว Regular Fast เหมาะสำหรับใช้กับเหยื่ออะไรบ้าง ดึงมาให้ดูนิดนึง เนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยซีรีส์คันแต่ละซีรีส์ของเขามี 6111M 6112M 651 MLBF 652 MLBF 661M 662M 664 671 672 691 711 712 721 722 741ส่วนตัวนี้จะเป็นที่ สีเหลืองไฮไลท์ไว้ก็คือ 671 XBB ผมชอบคันสไตล์แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะครับที่มีบอกไว้ว่ามันเหมาะกับใช้งานอะไรอย่างอันนี้เห็นไหม Texas Rig Small Rubber Rig อ่ะอันนี้ไม่เหมาะกับ small อันนี้เป็นเหมาะกับอะไร crankbait ไม่ได้ เนี่ยไปเหมาะกับเหยื่ออะไรบ้างเขาจะมีเขียนระบุบอกไว้เลยครับว่าคันตัวนี้เหมาะกับการใช้กับ เหยื่อประมาณไหนเหยื่อประเภทไหน ง่ายครับในการที่เราจะเลือกซื้อคันให้เหมาะกับงานที่เราใช้ตกไปดูพระเอกของงานกัน ซอมต้องไปพูดถึงแล้วนะ อ่ะตัวนี้เป็นนี่ราคาคือราคามือหนึ่งที่ญี่ปุ่นนะครับ 18,000 เยน จิ้มเครื่องคิดเลขเอาตอนนี้เวทประมาณ20ประมาณ22นะ 0.22 ถามว่าอุ้ยแบบนี้ราคามือหนึ่งในไทยมันก็ แพงกว่าซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับก็ถ้าน้าสะดวกนั่งเครื่องบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองแล้วสะดวกหิ้วกลับเองนะครับก็ถูกกว่าครับแต่ถ้า น้าไม่สะดวกก็ให้กำไรพ่อค้าเขาบ้างเถอะครับค่าขนส่ง <laughs> ค่าเดินทางอะไรต่างๆมันไม่ใช่ผมไปเข้าข้างพ่อค้านะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องลงทุนครับเขามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางมีอะไรต่างๆซึ่งอยากให้เข้าใจครับบางที หลายๆเจ้าก็ไม่ได้ขายเอากำไรมากเกินไปหรอกถ้านาคิดถึงค่าเดินทาง ป้ายก็จะมีบอกไว้เลย Hornet Stinger Plus ตัวนี้เป็น K Guide นะครับ แล้วก็ วงในเป็น Alconite แล้วก็ป้ายราคาอาบัง กาเซีย ไปดูพระเอกของงานกัน สวยใช่ไหมล่ะ คัน blank ตัวนี้จะใช้เป็นนาโนคาร์บอนของทางฝั่ง Abugarcia เขานะครับ แล้วก็จะมีเขียนไว้ Blank Touch Design ก็คือช่วงที่เนื้อ blank สัมผัสกับนิ้วเราเพื่อรองรับ sense คัน ตรงนี้จะมีเขียนไว้อีก Micro Guide System and X Vapor and Nano X Vapor คืออะไรครับมาเต้นโอ้คันนี้ผมว่านานารู้จักกันดีเลย X Cross <laughs> เป็นการพัน blank ยอดฮิตที่ทุกวันนี้ก็ยังฮิตอยู่นะ ผมมองว่าก็ยังฮิตอยู่เนี่ย คันนี้จะพัน X Cross มาจนถึงไกด์ตัวที่ 2 จากข้างล่างนะครับ ก็ถามว่าเพื่ออะไร เพื่อ power lift ในการงัด แรงส่งจะมาจนถึงเกือบโคนคันเลย แล้วก็จะมีเขียนไว้ Stinger Plus HSPC 671 XBB คัน6ฟุต7 weight เหยื่อ max อยู่ที่ 4 ออน max อยู่ที่ 4 ออนเลย แล้วก็ weight สายอยู่ที่ 10-30 10 เขียนไว้ Micro Guide System ก็จริงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ Micro Guide System นะ ต้องบอกกันก่อนว่า คันอาบูทุกคัน ถ้ามีคำต่อท้าย สมมุติเป็น 671XBB แล้วก็ขีด MGS นั่นถึงจะเป็น Micro Guide System นะครับ ก็คือ MGS ของรหัสคันคาบูอาบูจะย่อมาจาก Micro Guide System ซึ่งจะเป็นไกด์ตัวเล็ก ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ Micro Guide นะครับ เพราะว่าไม่มีรหัส MGS แต่ตอนผลิตป้ายเนี่ย คงจะปั๊มมาไปหมดอะ วางไกด์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 วางไกด์ทั้งหมด 9 ตัวรวม tip top แล้วก็เป็นไกด์ทรง K ทั้งหมดทั้ง 9 ตัวเลย สวย Made in China Reel seat Reel seat เป็นของฟูจิแน่นอน ผมมั่นใจ อ่ะ ถึงจะไม่ได้บอกไว้ แต่คันอาบู ที่เป็นตัวกลางๆ ไปจนถึงตัวบนแล้วใช้ reel seat ฟูจิซะส่วนมากเลยครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ก๊อก ด้ามเป็น EVA อยู่แล้ว ส่วนตัวตูดก็จะ มีโลโก้อาบูป้ายทอง คันเหมาะกับอะไรอะครับนาเต้นก็เนี่ยครับ มันไว้สำหรับตี big bait BB เขาเขียนไว้บอกอยู่แล้วว่าคือเป็นเหยื่อ big bait เหยื่อพวกตัวใหญ่ๆหน่อยไม่ว่าจะเป็นแบบ ปลายางตัวใหญ่ rubber jig ตัวใหญ่ๆ เหยื่อจ้อยตัวใหญ่ๆ เหยื่อ big bait ทั้งหลายครับ เอาไปเล่นเหยื่อใหญ่ เอาไปตกปลาไซส์ใหญ่ๆหน่อย เขารองรับ weight เหยื่อสูงสุดถึงตั้ง4 ออนซ์นะเนาะ ยังไงก็สบายครับสำหรับ สายเอาไปเล่นอะไรครับ เหยื่อสดชะโด <laughs> กระพงใหญ่ๆ หรือว่าเอาไปตกพวกปลาสัตว์ประหลาด เอาไปเล่นเทพา ชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าเอาไปลงเขื่อนนะครับ เอาไปงัดคอก สบายๆ หารอกเบรกหนักๆ ประกบหน่อยนะ lift คัน Hornet นะมันสูงอยู่แล้ว sense คันมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ในตัวที่ weight ล่างๆเนี่ย sense เขาละเอียด sense เขาคมจริงครับ หารอกเบรกหนักๆ ประกบ แอนเทเลส DC แอนเทเลส25แอนเทเลส19 แล้วแต่เลยครับสำหรับสายเอาไปเล่นชะโดจิบ สวย ติด limited สวย คันโทนดำลอกโทนเงินเข้าจะตาย ดูดุดีครับ หรือจะไปใส่ IMZ ก็สวย เนี่ยครับกับเจ้า Hornet Stinger Plus คันนี้ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวเอาไป ไม่กล้าพูดเท่าไหร่เนาะแต่ก็พยายามจะหาตัวได้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเอาไปงัดช่อน Amazon บ่อ Amazon BKK กัน ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะลงช่อน Amazon เพิ่ม แล้วก็ลงเยอะด้วย แล้วช่อน Amazon ใหม่ๆเนี่ย มันยังกัดไม่เลือกอยู่ ก็เดี๋ยวเอาไปงัดครับ นัดกับเจ้าของบ่อกับคนดูแลบ่อไปแล้วว่า เดี๋ยววันที่เอาปลามาลงก็กิ้งกลางมาบอกกันด้วยแล้วเดี๋ยวผมไปตก <laughs> ส่วนวันไหนล่ะครับมาเต้นบอกไม่ได้ครับ ผมงก ผมจะตกคนเดียว <laughs> เนี่ยผมเป็นคนตรงๆ ผมงก ผมจะตกคนเดียว ลงหลายตัวครับ เดี๋ยวงัดแม่งทุกตัวเลย เอาให้เหนื่อยตายกันไปข้างหนึ่ง สวยครับ เอกลักษณ์ข้อดีอย่างหนึ่งของคันอาบูนะ คันอาบูทุกคันเป็นคันที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ผมไม่กล้าใช้คำว่าค่อนข้างนะ คันอาบูทุกคันเป็นคันที่สร้างออกมาดีมากนะครับ เป็นคันที่ดีสวนทางกับราคา จริงๆนะ คันอาบูเป็นคันที่ดีสวนทางกับราคามาก ยิ่งตระกูลแฟนตาซิสต้าของเขาเนี่ย วัสดุคันอ่ะเขาเลือกใช้อย่างดีทุกอย่างจริงๆ ยิ่งตัวอาบูพวกตระกูลยาใบเนี่ย frame ก็จะเป็นแต่จริงๆซีรีส์แฟนตาซิสต้าเนี่ยไกด์ทุกตัวเป็นไทเทเนียม frame หมดนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าวงในจะใช้เป็นอะไร จะเป็น SiC หรือว่าเป็น Torzite แล้วแต่เลย แต่ถ้าเป็นตัวยาใบตัว top top ของยาใบ ก็จะเป็นไทเทเนียม frame แล้ววงในเป็น Torzite แน่นอน เกรด blank ก็จะคัดเกรดอย่างดีๆ ใช้เทคโนโลยีดีสุดในการผลิตคันของอาบูทำคันขึ้นมา ผมอยากให้นาๆลองเปิดใจหาคันอาบูมาใช้กันดูครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวล่างๆ หรือว่าตัวบนๆเนี่ย ผมกล้าพูดว่าใน rate ราคาเท่าๆกันอะหาตัวจับอาบูยากเหมือนกัน ถ้าจะมีคนถามมาเต้ไม่ชอบคัน street หรอครับ ไม่ใช่ผมไม่ชอบคัน street ครับ บางทีผมอาจจะแค่ไม่ชอบดีไซน์เขา ผมชอบดีไซน์อะไรที่มันค่อนข้างจะออกไปทางแนวแบบ ดิบๆ มันดูแล้วมันแบบ ถ้าพูดกันตรงๆก็เรื่องจริตการชอบคันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ ผมก็ทำได้แค่เป็นคนที่ชี้แนะแนวทางให้นะ ถ้านานะเคยถามคำถามจากผมใน inbox Facebook ส่วนตัวเนี่ย ผมจะไม่เคยเชียร์อาบูออกหน้าออกตานะ หรือว่าต่อให้ผมเคยเป็นติ่งอาบูชอบอาบูมากๆก็จริง แต่ผมก็จะไม่เชียร์อาบูออกหน้าออกตา ผมจะแนะนำรอกตามที่น้าขอมา สไตล์ที่น้าอยากได้ บางทีบางคนขอ DC มาผมก็จะมีค้านบ้างนะครับ ถ้าน้าจะเอาไปเล่นเหยื่อ3กรัม4กรัมเนี่ย DC มันตีไม่ออกน้าไปลองดูไดว่าดีกว่าไหม มันตีง่ายกว่า มันสนุกกว่า หรือว่า ผมอยากได้ DC จริงๆครับน้าเต้น ชั่วโมงนี้ DC ที่ตีเหยื่อแบบ4กรัมได้5กรัมได้ผิวๆ มันก็คงมีแต่อันเดบรัน DC อะครับ ถึงเขาจะไม่ได้เกิดมาเพื่องานเหยื่อเบานะ แต่เขาตีออก ตีได้ ตีดีไหม อยู่ที่คันที่ประกบครับ คนที่เคย inbox คุยกับผมจะรู้ดีแล้ว ว่าผมไม่เชียร์ค่ายใดค่ายหนึ่งออกหน้าออกตาจริง ผมจัดให้ตามที่น้าชอบ แล้วน้าไปพิจารณาเลือกเอาเองอีกทีหนึ่งคันรอกที่น้าได้เลือกด้วยตัวน้าเองอีกทีหนึ่งอ่ะ มันใช้ดี มันใช้สนุก แล้วมันก็ถูกใจน้ามากกว่าที่น้าจะไปฟัง คำแนะนำจากคนอื่นซะส่วนใหญ่ รอกที่เราจะใช้คันที่เราจะใช้เราเลือกเองอะครับ เชื่อผมดิ ลองพิจารณาไล่ดูดูครับ ช่องทำรีวิวมีเยอะมาก ไล่ดูได้เลยครับ ไม่จำเป็นดูช่องผมช่องเดียวก็ได้ หลายๆช่องลองไล่ดู ลองดูข้อดีข้อเสียที่นานาเขาทำแล้วเขาพูดกัน แล้วก็ค่อยเอามาคิด เอามาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย มันตรงกับงานที่เราอยากใช้หรือเปล่า มันตรงกับงานที่เราต้องการเอาไปตกหรือเปล่า ตรงกับสเปคที่เราอยากได้ไหม แล้วก็ ไม่มั่นใจ inbox ถามผมได้ครับ ผมไม่เคยคิดตังค์ <laughs> แล้วค่อยเอาคำตอบไปคิดด้วยตัวน้าเองอีกทีหนึ่ง ว่าตัวนี้แล้วกันจากที่เราเลือกเราพิจารณามา ผมรับประกันครับน้าจะสนุกกับมันน้าจะใช้งานมันอย่างสนุกสนาน happy มีความสุขที่สุดเลย เพราะมันคือรอกมันคือคันที่น้าคิดแล้วก็เลือกมาด้วยตัวน้าเอง เชื่อผมดิ ผมป้ายยาคนมาเยอะ <laughs> ส่วนคลิปนี้ก็ตามนี้ครับ ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง มีอะไรมาให้ดูเรื่อยๆแน่นอนครับ อะไรใหม่ๆ อะไรที่มันออก อะไรที่ขอมาแล้วผมจัดตามคิวให้ช้าไปบ้างเร็วไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยครับ ทุก รอกทุกตัวคันทุกคันอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมหยิบมารีวิว มันคือส่วนหนึ่งของความคิดผมแล้วนะ ที่ผมมองว่ามันน่าสนใจ อยากให้นานาได้รู้จัก ได้ ลองดูว่า เอ้ย อันเนี้ยผมมองว่ามันน่าสนใจ นานาสนใจกันหรือเปล่า ส่วนอีกเรื่องอื่นก็แล้วแต่ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกัน คลิปนี้ลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ